ลูกปรารภเรื่องงานมื้ออื่น ลูกอยากให้ผู้ใดที่ว่าง อยากให้ขึ้นมา เพราะว่าหยังบ่ ครูบาอาจารย์เพิ่นสิล้างกรรมให้สุดใหญ่ บ่มีแล้วเด้ครับเอ้ย บ่มีแล้ว ที่จะมาล้างกรรมให้สุดใหญ่ อย่าลืมนะ แต่ละคนนี่กรรมบ่คือกัน แต่ละคนนี่เฮ็ดมาบ่คือกันนะฮะ บางคนเฮ็ดให้พ่อให้ บางคนเฮ็ดให้ลูกแท้ง ตั้งใจก็ดี บ่ตั้งใจก็ดี บางคนด่าพ่อแม่ตั้งใจก็ดี บ่ตั้งใจก็ดี ลูกอยากให้ขึ้นมา อยากให้ขึ้นมาล้างกรรมตรงนี้ พอล้างกรรมแล้วมันสิสะอาด พอเฮาสะอาดบริสุทธิ์แล้ว เฮาสิได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ 8 โมงนะครับ ก็อยากให้ขึ้นมาก่อนอยู่ ลูกว่าคนสิมาหลาย มื้อแลงนี่สิมีศรัทธาจากทางไกลมานอนอยู่นี่ ลูกว่านะครับ ลูกว่านี่เขาเจ้าสิมานอนอยู่นี่ มื้ออื่นนี่อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอื้อยๆ น้องๆ ขึ้นมา สายบุญสายบารมี ครูบาอาจารย์ เฮาบ่อยากให้ขึ้นมาแบบว่า ได้วัตถุมงคล ได้ตัวเลขแล้วก็ลงไป เอาคติธรรมไปใช้ชีวิตประจำวันนำนะฮะ ลูกนี่ก็ได้ครูบาอาจารย์คอยขัด คอยเกลา ติดหม่องใดก็ถามครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ ลูกคือบ่เดินหน้า คือบ่ไปหลัง มันติดหยัง ภาวนาเป็นหยังคือบ่ไป เพิ่นก็ซี้แนะ เพราะว่าเพิ่นย่างก่อน เพิ่นเดินก่อน เพิ่นก็สิฮู้ช่องทางนะครับ มื้ออื่นนี่ถ้าผู้ใดมีหยังอยากเอามาร่วม มื้อนี้เอามาร่วม ก็กราบขอบพระคุณสายบุญสายบารมี เห็นจั่งซี้นี่ลูก โอ้ย เกิดปีติยินดีใจ นี่แหละครับ บุญกุศลอีหลี บุญกุศลที่เกิดขึ้น อานิสงส์ ลูกว่า โอ้ นี่เนาะ เทวดา เห็นในชาตินี้ บ่ต้องไปเห็นในชาติหน้า นี่แหละครับ บุญบารมี อันนี้ก็มื้ออื่นนี่ 8 โมง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิเริ่มล้างกรรม สวดระเบิดกรรมให้นะฮะ พอระเบิดกรรมแล้ว ก็จั่งพุทธาภิเษก ยัดเข้าไปบัดนี้ ยัดอุดเข้าไปบัดนี้ ยัดอุดเข้าไปล้างให้มันสะอาดแล้ว บวงสรวงบัดนี้ เปิดบัดนี้ เปิดเอาทรัพย์ เพราะว่าลูกเบิกมานี่ 300 ล้านนะครับ จากพระธาตุพนม ไปกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกว่า 100 ล้านมันบ่พอยา เอาอีก ลูกก็เลยว่า ปู่เอ้ย คันสาขออีก 20 ล้าน ให้มันเป็น 300 ล้าน ข้าสามบ่พอ ลูกก็เลยว่างวดนี้นะ ขอ300 ล้านข้าสามมันสิบ่คู่กัน มันสิบ่ได้กันนะครับ อันนี้พอเปิดร่าง บวงสรวงอย่างแล้วเฮาสะอาดแล้ว กะ เฮาก็จังสิได้ จังลูกจังสิปล่อย มาแต่ไกลๆลูกก็บ่ปล่อย ลูกก็บ่ให้ บอกว่าสิบ่ได้มาอีกอุ้ยลูกบ่อยากผิดสัจจาลูกกับอธิษฐานไว้กับลูกค้าเทวดาภูมิเจ้าที่แล้วอย่าให้ลูกผิดเถาะลูกสิเป็นบาป เพราะว่าลูกได้เว้าแล้วว่าลูกสิให้วันที่15ลูกเป็นคนถือที่สุดคือสัจจาลูกสิบ่ผิดสัจจาครับถ้าว่าไปก็คือไป ถ้าว่าบ่ไปก็คือบ่ไป ครับลูกสิถือครับตรงนี้นะครับ ก็เลย